ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะอายที่จะพูดถึง แต่ทุกคนทำกันอยู่เงียบๆ นั่นคือ สายมู หรือมูเตลู แต่รู้ไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่องมงาย แต่เป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่น่าสนใจมาก จากข้อมูลของรองศาสตราจารย์ ดรธานีชัยวัฒน์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธันจากช่อง The Money Coach พวกเขาได้วิเคราะห์ว่ามูเตลูจริง ๆ แล้วเป็นรูปแบบหนึ่งของการบริหารจัดการความเสี่ยงในความรู้สึกคำว่ามูเตลูมาจากภาษาอินโดนีเซีย แปลว่า สิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม พลังเหนือธรรมชาติ แต่ในสังคมไทยมันคือการ rebrand ของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีมานานแล้ว มีสองกลุ่มหลักๆ ที่ชอบมูกัน กลุ่มแรกคือคนที่กังวลกับความเสี่ยงในอนาคต อยากให้สุขภาพดี อยากให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ อยากให้ลูกเรียนเก่ง พวกเขาไม่ได้มูแล้วนิ่งเฉย แต่กลับมาตั้งใจทำตัวดีขึ้น เหมือนได้แรงผลักดันจากข้างใน กลุ่มที่สองคือ คนที่เผชิญความไม่แน่นอนแล้วไม่รู้จะเลือกทางไหนดี เช่น จะเรียนหมอดีหรือวิศวะดี พอไปมูมาแล้วได้สัญญาณว่าควรเป็นวิศวะ เขาจะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ แม้ไม่มีเหตุผลชัดเจน ที่น่าสนใจคือ ธุรกิจสายมูในไทยมีมูลค่ามหาศาล จากที่แต่ก่อนไปวัดเดียวขอทุกอย่าง ตอนนี้กลายเป็นต้องไปที่นี่ขอความรัก ไปที่นั่นขอเรื่องงาน มีการแบ่ง segment ชัดเจน แล้วนี่ยังไม่รวมการมูข้ามประเทศนะครับ ต้องไปฮ่องกง ไปญี่ปุ่น ไปเกาหลี ตลาดมันใหญ่ขนาดนี้ไม่แปลกที่จะมีคนเข้ามาทำธุรกิจ เคยสังเกตไหมครับว่าสัตว์ที่คนชอบถวาย ม้าลาย ยีราฟ ช้างแอฟริกา ไม่ใช่สัตว์ในประเทศไทยเลย ม้าลายหมายถึงความโดดเด่น ยีราฟคือมองไกล ช้างคือความยิ่งใหญ่ ไก่ชนคือความมุ่งมั่น แต่อันตรายคือ บางคนมูจนเป็นหนี้ เพราะคิดว่ายังมูไม่พอต้องมูเพิ่มอีกนิดอีกนิด อีกนิดจนกว่าจะได้ เหมือนติดการพนัน ในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม มีคำอธิบาย สาม อย่าง หนึ่ง. เราได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อลดความกังวล สอง. มี illusion of control คือภาพลวงตาว่าควบคุมได้ และ สาม. loss aversion กลัวว่าไม่ทำแล้วจะเสียใจ ในทางวิทยาศาสตร์ เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า placebo effect เหมือนคนป่วยกินยาหลอกแต่หายจริงเพราะคิดว่าได้กินยาแล้ว การมูก็เหมือนกัน มันทำให้เรามีความมั่นใจ ลดความกังวลและโฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำได้ดีขึ้น นี่คือผลดีที่เกิดขึ้นจริงในใจของเรา รู้ไหมครับว่าในสังคมที่ความสำเร็จขึ้นอยู่กับ รู้จักใครมากกว่าทำอะไรได้ การมูจึงเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผล เพราะถ้าพัฒนาทักษะเก่งแค่ไหน แต่ไม่มีคน support ก็ยากที่จะสำเร็จ แต่การมูอย่างน้อยทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง ในสังคมที่เต็มไปด้วยความ stress ความไม่แน่นอน ธุรกิจการมูจึงตอบโจทย์การมีชีวิตอยู่ด้วยความมั่นใจ ในสังคมที่มั่นใจอะไรไม่ได้เลย แต่มีอันตรายอีกอย่างคือ moral licensing การใช้เงินบูชาเพื่อลบล้างความผิด เช่น คอร์รัปชันแล้วไปสร้างวัด มันคนละเรื่องกันนะครับ สิ่งสำคัญคือการหาสมดุล มูได้แต่อย่าให้เป็นภาระทางการเงิน ถ้าการมูทำให้คุณมีกำลังใจ มีความหวัง และชีวิตเดินต่อไปได้ โดยไม่ทำให้กระเป๋าแบน ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่อย่าลืมว่าการมูไม่ควรทดแทนการพัฒนาตัวเอง มูแล้วก็ต้องตั้งใจทำงาน มูขอสุขภาพดีก็ต้องดูแลตัวเอง ที่สำคัญที่สุด การมูคือการจัดการความ stress ในใจ แต่การเตรียมตัวและการออม คือการจัดการความเสี่ยงในชีวิตจริง ทั้งสองอย่างต้องไปด้วยกัน วันนี้เราได้เรียนรู้ว่า มูเตลูไม่ใช่แค่ความงมงาย แต่เป็นนกลไกทางจิตวิทยาที่ช่วยให้คนจัดการกับความไม่แน่นอนในชีวิต จำไว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเรื่องใจได้ แต่เงินออมช่วยเรื่องชีวิตจริง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน